สวัสดีครับ ลูกค้าจากทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแอนแอนหรือเซลมดนะครับจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ สาขาปั๊มบางจากอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับวันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นยันมาพรีเมียมครับ EF สามเก้าสาม ที นะครับผมมาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้าครับและผานใหม่หลังหกนะครับผม เรามาดูสภาพรอบๆคันกันนะครับ สภาพสวยๆครับคันนี้ สะดือการปั่นยังไม่ได้เคยใช้งานนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะครับ อยู่ในเพียงแค่ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับผม ถ้าสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สาม สอง สาม สี่ สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด นะครับผมช่างสตาร์ทครับผมขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับผมขอขอบคุณครับ